วันนี้เราได้ผู้ช่วยใหม่นะครับ มาจากประเทศ Where you come from? Where you go?
Sorry ass DJ.
Yo, what's up? สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนว่าวอีกแล้ว FC เหอ วันนี้บังเอียดเอาว่าวสองตัวนี้มาแข่งกัน มาดูกันว่าตัวไหนขึ้นดีสุด เพราะว่ามันขึ้นดีทั้งคู่นะ คู่นี้นะ บังเอียดจะทดสอบนะว่า ตัวสีแดงกับตัวสีน้ำเงิน ระหว่างควายสีน้ำเงินกับควายสีแดง โอ้โห มาดูกันว่าตัวไหนขึ้นดีสุด เพราะว่าสองตัวนี้คือเป็นตัวรักของบังเอียด ตัวโปรดเลย มาลุ้นกันเลยทุกคนว่าตัวไหนขึ้นดีกว่า เราจะขึ้นทีละตัว แล้วมาวัดกันว่าตัวไหนแทงเบอร์หัว หัวเยอะ FC ไป กดไลค์กดแชร์และตามอะไรกันทุกคน เชงเพง โอเค วันนี้เราได้ผู้ช่วยใหม่นะครับ มาจากประเทศ Where you come from? Where you go? Oh ชิบะเฮโนมาซา ไม่ได้ฮาไม่ได้เฮ No, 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 no. You wait, you wait. You ชิบะเฮโบโฮ You look me นะ you ไปเซโบโฮนะ โอเคนะ I can show you นะ I will stand here นะ โอเคนะ โอเค เขาเล่นไม่เป็นนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นพรือนะ You โอเคนะ Youดูนะ Youดูนะ โอเคนะ ไม่ว่าจะไป เอาไหม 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 ไหนฟันบนนะ ไหนฟันกุมนะ ใช่ ไหนฟันกุมตรงนี้นะลูกนะ กุมนี้นะ โอเคนะ เดี๋ยวพอป๊าบนก็บนเลยนะ พร้อมไหม เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง กุมไว้นะ ใช่ไหม บน อุ้ย ขึ้นแล้วทุกคน ขึ้นแล้วทุกคน ดู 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 ขึ้นแล้วทุกคน วิ่งเองบนเอง โอ้โห บังวานช้ามาก บังเอียดบนเองเร็ว ว้าว ว้าว บังเอียดบนเองแล้วทุกคน ตอนนี้ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว บังเอียดคนเดียวบน บังวานมาช้าเอง ไหนบังวานอ่ะ เอ้ย บังวานมา เดี๋ยวทีตัว บังวานทีตัว เรียบร้อยบังวาน ทีแรกไม่ได้ทุกคน ลมไม่มี <laughs> เดี๋ยวมาดูอีกที บังวานพาไปที่ก๊อกน้ำ อบต. เลย ไปบังวาน พาไปเลย พาขึ้นบนนู้นเลย อัฒจันทร์เลย ให้ไปเฮโย ให้ไม่ได้เฮเดบใช่ไหม โยโด โอเค พาไปเลยบังวาน เออ พาไปเลย พาไปนู่น อัฒจันทร์บังวาน หมดเขตไปเลย วิ่งบังวานวิ่ง เออ พาไป พาไปเลย เอาทีเดียวขึ้นไปเลยบังวาน เอาไอ้ลาบ พอ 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 เดี๋ยวบน บน แลมตี ไม่ขึ้นพรือแลมตี เอาตา แข่งอยู่หิดเงิน เราเอาบนให้หมดเขตไปเลยสิ เออ เอา ขึ้นแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราให้สายสัก 3 วันก่อน เดี๋ยวพอว่าวติดลมเดี๋ยวเราค่อยถ่ายเลย ทุกคน ตอนนี้ตัวแรกขึ้นแล้ว แต่ยังไม่ติดลมดีนะ เดี๋ยวตัวที่สองตัวนี้ก็จะตามไป มาดูกันว่าตัวไหนหรอยกว่า เฮ้ย ไปเถอะ มาทุกคน เราได้มือบนจากประเทศฝรั่งเศสไป ลูกพี่ เอาพาไปเลย ก้มที่เอวลูกพี่ พาไปที่อัฒจันทร์เลยนะ ลูกพี่ เดินอาจจะไกลหน่อย แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเนาะ เอารถตู้ถอยออกเลย พาส่งว่าว มาดูทุกคน นี่ขดเชือกนี้มันจะทำง่ายนะทุกคน เพราะว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลย เรายืนปล่อยอย่างเดียว ได้ลูกพี่มาบนให้ ไม่รู้ว่าโดนขึ้นลมแล้วมันจะเป็นอย่างไร ฝากกดไลค์กดแชร์และตามมาเลยกันเลย FC วิ่งเลยลูกพี่วิ่งเลย เออ หันแหละ ทางได้ ทางได้ ผ่าน ไปเลย ไปเลย ซูม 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 ซูมมา ซูมมา เอาให้ขี้แตกไปเลย ไปเลย เออ ไปเลย ไปเลย พอ พอ เดี๋ยวเป็นลม เตรียมพร้อมนะ เดี๋ยวพอบังเอียดว่าบนก็บนเลยนะ บน ขึ้นแล้วสิ ตัวนี้ขึ้นดี ตัวนี้ไม่ต้องลีลามาก เอาถือ เอาถือ ถือ ถือ ถือไว้ ถือไว้ ถือ ถือให้ก็ไม่แข็ง มังวาน มังวาน ไปเร็ว มังวาน เออ มังวาน มังวาน <laughs> โอ้ มังวาน ตัวนี้แทงหรอยกว่า ทุกคน ตัวนี้แทงหรอยกว่า เดี๋ยวต้องให้สายเลย แต่ได้รู้ว่าแทงหรอยกว่าไหม ครับผม
สองอันเลยนะ
ครับ เดี๋ยวทุกคน บังเอียดขออนุญาตให้สายก่อน โอเค เออ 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 ใจเย็นลูก นู่น ตอนนี้ของบังวานก็ขึ้นมาแล้ว ว่าววงเดือนของบังวาน ใช่แล้ว ไม่รู้ว่าของบังวานสู้ของบังเอียดได้ไหมนะทุกคน ไป ลุ้นกันมา ของบังวานก็ถกลมดีใช้ได้นะ ขึ้นแล้วตอนนี้ วงเดือน ตอนนี้อยู่ที่สามตัว แต่ว่าตัวแดงนี้น่าจะขึ้นดีกว่าเพื่อนนะผมคิดว่า เดี๋ยวมาให้สายหมดดูว่าขึ้นดีเท่ากันหรือเปล่า บังวานตัวแดงนี่แทงหรอย แต่ว่าบังวานเออ อย่าเลย บังวาน บังวานรู้ไม่ทันหรอก ไม่มีพื้อ เดี๋ยวก็ติด เดี๋ยวให้สายไปให้ถึงประเทศไทยก่อน เดี๋ยวได้ขดสายใหม่บังวาน เพราะสายมันเบี้ยวหมดแล้ว ตอนนี้สามตัวนะ เราจะให้สายเท่าๆ กัน ตอนนี้วงเดือน ขาไก่แล้วก็เวียดนาม มาดูกันว่า เออ มาเลย มือแล้ว FC โอ้โห ทุกคน อื้อหือ โอ้ มัน โอ้โห ตอนนี้สามตัวมาที่เดียวหมดแล้วทุกคน ถือว่าใช้ได้เลย บังวานเอาแค่พอดีเลย โอเคทุกคน โอ้โห สวยมากทุกคน สามตัวนี้ นี่เราบนว่าวตอนเย็นนะทุกคน โอ้โห โดนลมแล้ว วัน ตัวบนโดนลมแล้ว แทง โอ้ วัน วัน ตัวบน ไว้ เร็ว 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 ศูนย์เลยสิ สวยจริง มาทุกคน ตอนนี้สองตัวนี้ โอ้โห ทุกคน เทียบเทียงกันดีมากทุกคนดู โอ้โห ตอนนี้ตัวสีแดง โอ้โห ตัวสีแดง
สีแดงสวยมากเลย
โอ้โห แล้วไม่ ผมว่าเด้อ ตัวสีแดงแทงคอหักเลย โอ้โห ดูทุกคน สายเชือกบังเอียด ว่าวสองตัวนี้ โอ้ แทงร้อยนาด ให้ตายเถอะโรบิน เอา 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 ลอยลมแล้ววัน ลอยลมแล้ววัน ลอยลมแล้ว ตอนนี้สามตัว สามตัวของวันตัวนึงกัน ของวัน ทำไมของวันแทงกว่าเพื่อนอะตอนนี้ สั้นเองสาย เดี๋ยวใจเย็น ขอให้เมียขึ้นมาก่อน นู่นมาแล้ววัน มาแล้ว ตอนนี้สองตัวขึ้นมาแบบสูสีกันมากทุกคนดู โอ้โห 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 ตัวนี้ โอ้โห เหมือนกับมันแข่งเรือหางยาวเลยทุกคน มาแล้วทุกคน ตอนนี้ โอ้โห ไอ้น้ำเงินแทงขึ้นไป แดงไม่ยอม น้ำเงินแทงขึ้นไป แดงไม่ยอม แดงไม่ยอม น้ำเงินแทง โอ้โห น้ำเงิน FC ดูสาย ดูสายน้ำเงิน ทุกคนดู ดู แดงไม่ยอม แดงไม่ยอม บังวาน น้ำเงินพลัดแล้ว แดงขึ้นไปต่อ น้ำเงินพลัดลมหมด เรียบร้อย ชิบหายแล้ว โอ้ย ทุกคน ซึ่งตอนนี้อยู่ในอาการสุดยอดเลยทุกคน มันโดนลมทั้งสองตัว เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวไหนขึ้นร้อยทุกคนมา โอเค อะไรนะลูก โอ้โห ไหนดูดิ ตอนนี้ของบังวานอยู่ใต้เพื่อนนะ ของบังเอียดสองตัวนั้น ดูทุกคน ไม่ชนลูก ไม่ชน มันไปแล้วทุกคน แทงแล้ว ตอนนี้สีน้ำเงินแทง โอ้โห สีแดงก็ไม่ยอม โอ้โห เอ้ย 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 สีแดงก็ไม่ยอม สีน้ำเงินก็ไม่ยอม โอ้ย สีแดงนำ สีน้ำเงินว่าไง สีน้ำเงินว่าไง สีน้ำเงินก็ไม่ยอม แดง โอ้โห คอหักแล้วบังวาน โอ้โห โอ้โห แดง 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 น้ำเงิน น้ำเงิน เอา เอา โอ้โห แทงโหดหนักเลยทุกคนนี้ ทุกคนดูสายเลย อ๋อ ตุ้ย รวยเอง นั่ง นั่งลูก นั่ง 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 ตาย ตาย
เอียด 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 มันดีชนะ
โอ้โห ครับผม ทุกคน เนี่ย เดี๋ยวดูนะว่าตัวไหนลอยกว่า ตากล้องถ่ายที่เชือกแล้วขึ้นไปที่ว่าวนะ เลยทุกคน มันสูสีกันมากเลยสองตัวนี้ แต่ว่าลมบนมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
นี่ว่าว
โอเค เดี๋ยวดูนะตากล้องนะ เดี๋ยวให้มันถกลมก่อนนะตากล้องนะ ตากล้องคอหักแล้วยัง มันแทงดีเกินเลยตากล้อง แป๊บนึง เดี๋ยวให้มันถกลมก่อน รอบ 3 วันเลยแป๊บเดียว เดี๋ยวมันต้องใช้สายเลยตัวสีแดง
มีมือถือดิ กูมือสั่นเนี่ย
เฮ้ย กล้องนั้นมันกันสั่นอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวลูกพี่
มือกูสั่น
ยังเก็บดูก่อนว่ามันเท่ากันหรือยังนะ โอเค เอา ตอนนี้กำลังจะโดนลม โอเค เตรียมพร้อม 5 4 3 2 1 ตากล้อง ถ่ายบังเอียดกันเลย นี่ทุกคน มา ตอนนี้กำลังแทงแล้วทุกคน แทงแล้ว แล้วตัวนู้นทำไมอยู่ตรงนู้น ตากล้องถ่ายว่าววงเดือนทีดิ
ได้ ได้
เออ แล้วก็ถ่ายหน้าเจ้าของว่าวด้วย
ผมปล่อยครับ ผมปล่อย
ฮ่าชนกันแล้วเท่ากันพอดีเลยวันเถอะ ชนกันแล้วทุกคน เอาเลย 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 อุ้ยอะไรตกลงไหมของมัน เงินนู้นแล้วของเงินตัดแล้ว โอเคทุกคน เดี๋ยวเราขออนุญาตเล่นสัก 30 วัน เดี๋ยวเราจะมาชักลงกันทุกคน โอเคครับ
น้อง
ทุกคนตอนนี้เราทำการเก็บว่าวก่อน เพราะว่าสามตัวนี้เราเก็บไม่ทัน เพราะว่าเราใช้เวลาในการเก็บประมาณสัก 30 ปี มาทุกคนมาดูกันที่ว่าของใคร
ชนะกัน
ตอนนี้คือตัวสีแดงเราจะมัดไว้ก่อนนะ เราเก็บตัวสีน้ำเงินกับสี
มึงอย่า
ม่วงก่อน
ใคร
อ๋อ ลมมันพัดแรง โอ้ ว่าน โอ้ FC ดู FC ดูสาย ตรงเลยกับไอ้นู้นเลย FC โอ้โห บัดตายแล้ว ครับผม ขึ้นหน่อยไหมว่ามึงเนี่ย โอ้ ร้อยนะ โอ้ รอแทงเบอร์หัว FC โอ้ รอบัด บังวาน เอาเลย บังวาน เอาเลยบังวาน แลนู ลงวาน
สามตัวผมไม่เก๋นี้
มาแล้ววานเลย แทงเยอะเลยตัวนี้
ผมพกลมอ่อนเอง คิดว่าลมไม่มี
อะไรล่ะ FC แทงเหลือเชื่อเลย บัดลง บังวาน ชี้บังวานแล้ว ระวัง ทุกคนขออนุญาตเก็บก่อน เพราะว่าตอนนี้มั่วหมดแล้ว เอาถือลูก มาลูกมา ป้าถือนี่ก่อน ฮะ ไว้แล้ว ไว้แล้ว เดี๋ยวป้าไปคิดก่อนลูก ไปอยู่ตรงนู้นหลังบังวานไป โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็เก็บว่าวลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็เห็นกันอยู่ว่ามันขึ้นเลี้ยงสองตัว เพราะว่าเป็นว่าวบังเอียดทั้งสองตัว มันตึงไง โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์และตามไปคลิปอื่น กดตรงนี้ทุกคน เนี่ยแถวนี้แหละ ไม่รู้อยู่ปะไหนเนาะ กดอะไรนะ กดไลค์กดแชร์และตามไปคลิปอื่น เจ๊งไม่มาเป็นดับเบิลสวย เฮ้ย